สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถเก๋งนะคะ Toyota Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ ตัวท็อปเลย ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถเพียง ศูนย์ บาทนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ออกวันนี้นะคะ ขับไปเลยค่ะ ฟรีผ่อนอีกทีกุมภาพันธ์หกสี่เลยนะคะ คุณลูกค้าขานะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เอมมี่จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมรายละเอียดรอบๆคันกันจ้า คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ เดิมบางทั้งคันแน่นอนค่ะ นะคะ ไฟหน้านะคะ multi reflector นะคะ ผสมผสานกับไฟโปรเจคเตอร์กลมโตอย่างนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่าดวงตานี่คมโตมากนะคะ สวยมากๆเป็นเอกลักษณ์กับ Toyota Altis เลยนะคะ คิ้วนะคะเป็นโครเมียมนะคะ คาดยาวอย่างนี้เลยนะคะ คิ้วโครเมียมคาดยาวไปถึงสุดไฟตาเลยนะคะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขา นะคะ รถสวยมากๆนะคะ ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้านะคะ ไปชมล้อกันค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กอลลอยแท้จากโรงงานนะคะ ล้อแม็กอลลอยแท้จากโรงงานนะคะ สวยมากๆนะคะ คันนี้นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตแท้จากโรงงานรอบคันเลยนะคะ คุณพี่ขานะคะ โอ้โห สวยมากๆ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะ กันสาดนะคะ คุณลูกค้าขาทั้งสี่บานนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพาไปชมประตูฝั่งคนขับนะคะ กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ นะคะ พวงมาลัยหนังนะคะ สีดำ multifunction นะคะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า โล คุณพระ รถหกปีวิ่งไปแค่ หกหมื่น กว่าโล ตกปีหนึ่ง หนึ่งหมื่นโลเองนะ คันนี้นะคะ เครื่องเล่นจะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม วิทยุ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ คือเสียบได้หมดเลยนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ นะคะ ช่องเก็บน้ำนะคะ วางแก้วน้ำสองช่องนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ และที่พักแขนนะคะ ตรงนี้ เบาะสวยมากๆนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแท้นะคะ เป็นโทนสีดำด้านในดูดุมากๆเลยนะคะ เบาะไม่มีรอยแตกเลยนะคะ คันนี้ โอ้โห สวยจริงๆนะคะ คันนี้หรูหราหมาเห่ามากๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องผู้โดยสารกันค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะสวยงามกว้างขวางนะคะนั่งได้หลายที่มากๆนั่งได้หลายคนเลย นะคะคุณพี่ขาเบาะสวยจริงๆคันนี้ใช้งานไปแค่ หกหมื่น โลโอ้โหรถใช้งาน หกหมื่น โลนะคะ เจ้าของเก่าแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยคุณลูกค้าขาลองดูเบาะเบาะสวยมากๆนะคะคันนี้ นะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทต่อเดือนนะคะลูกค้าขายิ่งดาวยิ่งผ่อนถูกนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะสวยมากๆคันนี้ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ หนึ่งจุดแปด S Sport นะคะ Corolla Altis ของเราสวยๆเลยนะคะมีระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะคะเวลาเราจะถอยชนสิ่งกีดขวางนะคะมันจะร้องเตือนเราดังมากๆนะคะ เคฟล่าแท้นะคะติดมาจากโรงงานนะคะดูเลยสวยๆเลยคันนี้โอ้โห ใครได้ไปนะคะคือคุ้มแน่นอนนะคะมีสปอยเลอร์หลังนะคะสปอยเลอร์ นะคะไม่ต้องแต่งอะไรแล้วออกไปคือใช้งานได้เลยออกจากบริษัทเราสามารถขี่ออกต่างจังหวัดได้เลยนะคะ รับประกันเลยนะคะทางเรามี warranty จากทางร้านให้หนึ่งเดือนนะคะ สวยๆเลยนะคะคุณพี่ขา บริษัทเรานะคะเน้น Toyota Altis เยอะมากนะคะรถของเรา Toyota Altis เยอะมากมีทุกสีทุกรุ่นทุกปีทุกแบบนะคะทุกตัวนะคะมีทุกแบรนด์เลยนะคะ สำหรับใครชมคลิปนี้แล้วนะคะอยากสนใจมาทดลองขับนะคะมาได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะคะหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ